สวัสดีค่ะพี่น้องมา กินยำมะนาวกัน สุดยอด ยำมะนาวค่ะ โอ้โหจี๊ดจ๊าดมากเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า มาเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกิ้งๆให้ด้วยนะจ๊ะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายวันนี้ต่ายจะพาพี่น้องมาทำยำมะนาวนะคะ อยากกินเปรี้ยวๆนะคะ นี่คือมะนาวแต่ก็ใช้ประมาณนี้นะคะ ไม่ทำเยอะเนาะ เดี๋ยวอันนี้ล้างแล้วนะคะ เราก็จะมา หั่นกันนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีรสดีกับผงชูรสนะคะ แล้วก็จะมีพริกป่นนะคะ นี่พริกป่นนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ น้ำปลานะ แล้วก็มาหั่นกันเลยค่ะ มาหั่นมะนาวกันนะคะ หั่นมะนาวแบบว่า เป็นชิ้นๆนะคะ พอดีคำนะคะเนี่ยค่ะ นี่นะคะ เอาเม็ดออกด้วยนะ จี๊ดจ๊าดมาก น้ำลายแตกแล้ว แค่3ลูกนี่ก็โอ้โห มะนาวเปลือกบางๆ ยำง่ายๆนะคะ สไตล์เราเนี่ยนะคะ <laughs> เปรี้ยวปากนำบ่พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ นี่ นี่เห็นไหม เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็มายำกันเลย ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วลงไป พริกป่นนะ พริกป่นนะคะ จะใส่น้อยใส่มากตามใจนะคะ นี่ ใส่ไป จี๊ดจ๊าดมาก ตามด้วยน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ตามด้วยรสดีผงชูรสนะคะ นี่ของนัวอยู่ตรงนี้นะคะ เทลงไปเลย แล้วก็น้ำปลา น้ำปลาใส่ไปเลยนะคะ น้ำปลานะ แล้วก็มาคลุก ชิมก่อน สุดยอดมากค่ะ ตาสว่างเลยพี่น้อง โอเคค่ะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มาด้วยพี่น้อง สุดยอดมาก